สวัสดีครับ วันนี้ Tira Mobile วันนี้ครับทางแอดมินจะมาสอนวิธีการเช็คประกันนะครับ เป็นยี่ห้อ Realme สำคัญยังไงครับ เมื่อเราไปซื้อเครื่องมือสองว่ามือถือที่เราใช้งานอยู่ครับเกิดมีปัญหา ต้องการที่จะเคลมศูนย์ จะมีวิธีการตรวจเช็คยังไงครับ ว่าเครื่องยังอยู่ในประกันอยู่ วันนี้ครับจะนำมาเป็นตัวอย่างอยู่ สอง รุ่นก็คือ Realme ซี ห้าสิบเอ็ด และก็ Realme เก้า Pro Plus ในส่วนของ Realme รุ่นอื่นๆครับ วิธีการเหมือนกันเลย อย่างแรกเลยครับ เราต้องเช็ค IMEI เครื่อง วิธีการเช็คนะครับ กดที่ปุ่มโทรออก กดดอกจัน สี่เหลี่ยม ศูนย์ หก สี่เหลี่ยม เครื่องก็จะโชว์ IMEI หนึ่ง และก็ IMEI สอง ครับ ครับมาดูอีกเครื่องหนึงทำไปคู่กันเลยนะครับ นี่ครับ กดดอกจันสี่เหลี่ยม ศูนย์ หก สี่เหลี่ยม เครื่องก็จะโชว์ IMEI กรณีบางท่านครับที่ไม่ถนัดที่จะ Copy นะครับ ให้ใช้ปากกาจดจดไว้ก่อนนะครับ ให้ถูกต้องด้วยนะครับ ผิดตัวเลขเดียวก็ไม่ได้ ขั้นตอนต่อมาครับให้เราพิมพ์ที่ช่องค้นหาของ Google นะครับ เครื่องต่อ Wi-Fi หรือว่าต่อเน็ตมาให้พร้อมเลยนะครับ ตรงนี้ นี่ครับก็จะทำคู่กันไปเลย พิมพ์เข้าไปเลยครับ ให้พิมพ์คำว่าครับเช็คประกัน Realme มาครับมาลองพิมพ์กันได้เลยครับ เช็คประกัน Realme นี่ครับคำว่าเช็คประกัน Realme กดเข้าไปได้เลย สังเกตนะครับทาง Realme จะมีเว็บไซต์ที่คอยตรวจเช็ค เราพิมพ์เลข IMEI ครับเข้าไปตรวจเช็คได้เลย กดเข้าไปได้เลยครับนี่ครับ พอถึงขั้นตอนนี้นะครับ สังเกตที่ช่องสี่เหลี่ยม ให้เราพิมพ์หมายเลข IMEI ถ้าเราจดไว้อยู่นะครับ ให้เราพิมพ์ทีละตัว ตรงนี้ครับแอดมินจะกดกลับไปก่อนนะ จะไป Copy มา โดยเราไม่ต้องพิมพ์นะครับ กดกลับไปก่อนนี่ เริ่มจาก Realme ซี ห้าสิบเอ็ด ก่อน เรากดแช่ไปที่ตัวเลขนะครับ กดแช่ไปเลยนี่ครับคำว่าคัดลอกนะครับ พอถึงขั้นตอนนี้คำว่าคัดลอกนี่ครับ พอเราคัดลอกเสร็จครับ ให้เราเลื่อนมาหน้าเช็คประกันนะครับ กดแช่แล้วก็วางได้เลยครับ วางที่ช่องค้นหานี่ครับ พอเราวางเสร็จนะครับ กดตรวจสอบสีเหลืองได้เลยนี่ครับ กดตรวจสอบ ตอนที่เรากดแล้วนะครับ ถ้ากรณีขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราเลื่อนนะครับ กรณีถ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดเลื่อนนะครับ รูปวงกลมให้ไปทับรูปวงกลมสีดำเป็นการต่อภาพนะครับ หลังจากนั้นครับรอสักพักหนึ่งทางเว็บไซต์ของ Realme นะครับ ก็จะได้เช็คประกันให้เราว่าเครื่องรุ่นนี้ประกันหมดวันที่เท่าไหร่สำหรับ Realme เครื่องนี้นะครับ เครื่องจะหมดประกันวันที่ สี่ ศูนย์ สอง หรือว่าเดือนกุมภาพันธ์ครับ ปี สองพันยี่สิบห้า หรือว่าปีหน้าเลย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Realme ซี ห้าสิบเอ็ด มาครับข้ามไปยัง Realme เก้า Pro Plus นี่ครับ เช่นเดิมครับให้เรากด Copy IMEI นะครับ กด Copy IMEI กดคำว่าคัดลอกข้อความนี่ครับ กดไปเลยครับ พอคัดลอกเสร็จนะครับ ให้เราย้อนกลับมาที่หน้าเว็บไซต์ของ Realme กดแช่ไว้เหมือนเดิมนะครับ กดแช่ไว้ที่ช่องสี่เหลี่ยม นี่ Copy แล้วมาหมดนะครับ ให้เราลบออกนะ เอาเฉพาะตัวเลขนะครับ นี่ครับ ลบคำว่า IMEI ออก ให้เหลือเฉพาะเลข IMEI โดยส่วนมากครับจะมีอยู่ สิบห้า หลัก สังเกตว่าบางรุ่นครับเป็นทับ ห้าสี่ ทับ ห้าห้า ตรงนั้นครับไม่ต้องเอา เอาเฉพาะตัวเลขข้างหน้า ต่อมาครับข้อทำเหมือนเดิม เราเลื่อนรูปภาพครับจากวงกลมไปปิดวงกลม ก็จะเป็นการต่อภาพครับ หลังจากนั้นครับ ทาง Realme ก็จะประมวลผลนะครับว่าเครื่องนี้ถูกขายเมื่อไหร่ ประมาณว่าประกันหมดเมื่อไหร่ สังเกต Realme เก้า Pro Plus ครับ ประกันจะหมดแล้วนะครับ ยี่สิบเจ็ด ศูนย์สี่ ปี สองพันยี่สิบสาม นี่ครับเทียบกันระหว่าง Realme ซี ห้าหนึ่ง ประกันยังเหลือ กับ Realme เก้า Pro Plus ครับ ประกันหมดไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เราก็ประมาณได้ว่าครับเครื่องซื้อเมื่อไหร่ วันที่เท่าไหร่ อายุเครื่องกี่เดือนกี่ปี เอาไว้เป็นข้อมูลในการวิเคราะห์ในการซื้อเครื่องมือสอง